สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป สี่ ในคลิปนี้นะคะครูฝ้ายจะสอนแบบฝึกหัด หกจุดเจ็ด หน้าที่ สิบ ค่ะ เรามาทำไปพร้อมๆกันเลยเนาะ ข้อที่หนึ่งนะคะ โจทย์บอกว่าให้ ทำอะไรคะ เขียนตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยม อย่างที่บอกไปในคลิปที่ผ่านมาน่ะ คลิป หกจุดหก นะคะ ว่าการเขียนเศษส่วนที่เท่ากับเศษส่วนที่กำหนดให้ มันมีวิธีการคือถ้าเป็นแบบนี้ขออนุญาตยกตัวอย่าง นี่ มีวิธีการแบบคูณเข้าไปทั้งบนและล่างด้วยเลขเดียวกัน และหารบนล่างด้วยเลขเดียวกันนะคะ เรามาช่วยกันสังเกตว่ามันหารด้วยเลขอะไรไป มันถึงได้เศษส่วนทางขวาตรงนี้ จากเลขสี่ กลายเป็นเลขสองนะคะ บนแบบนี้ ตัวด้านล่างจากเลขหกกลายเป็นเลขสาม นั่นหารด้วยเลขอะไรออกไปคะ ซึ่งต้องหารด้วยเลขเดียวกันนะ ก็คือหารด้วยสองออกไปไงคะ ก็จะได้สี่หารด้วยสองได้สอง แล้วก็หกหารด้วยสองเหลือสามแบบนี้นะคะ ข้อที่สองค่ะ จากเศษสิบสองส่วนสิบแปดกลายมาเป็นเศษสองส่วนสาม คือมันน้อยลงนะคะ ถ้ามันเลขจำนวนมันแบบเนี้ย ตัวเลขที่น้อยลงแต่ค่าเท่าเดิมนะ พอเอามาเขียนเป็นเศษส่วนแล้วค่าเท่าเดิม แต่ตัวเลขที่เราเห็นมันเป็นเลขที่เล็กลงน้อยลงนะคะ มันหารด้วยอะไรออกไป จากสิบสองหารด้วยอะไรแล้วได้สองก็หกใช่ไหมหารด้วยหก สิบแปดหารด้วยหกเช่นกันแล้วได้สาม เห็นไหมคะ ถูกต้อง ถ้าเราหยิบได้เลขมาถูก มันก็จะถูกต้องนะคะ เช็คได้ถูกต้องทั้งบนล่างเหมือนกันนะคะ ต้องขออภัยอาจจะมีเสียงรบกวนนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ เนื่องจากมีการก่อสร้างเนาะของที่โรงเรียนนะคะ ก็ ครูฝ้ายจะพยายามพูดให้ดังๆให้ชัดเจนนะคะ เด็กๆจะได้ได้ยินแล้วก็เข้าใจนะคะ ข้อที่สามค่ะ เศษสิบสองส่วนด้วยสิบแปดกลายมาเป็นเศษหกส่วนเก้า ตัวบนตัวล่างมันถูกหารด้วยอะไรคะ หารด้วย สองใช่ไหม เพราะว่าสิบสองหารด้วยสอง ได้หก แล้วก็สิบแปดหารด้วยสองได้เก้านะคะ ข้อสี่ค่ะ ยี่สิบส่วนสี่สิบ หารด้วยเลขอะไรออกไปให้มันเหลือสองส่วนสี่ สังเกตเลขนะคะ หารด้วยสิบใช่ไหม หารด้วยสิบนะคะ แบบนี้ นะคะ จากยี่สิบหารด้วยสิบก็จะเหลือสอง สี่สิบหารด้วยสิบก็เหลือสี่นะคะ ข้อที่ห้าค่ะ สิบห้าหารด้วยอะไร แล้วได้ห้า ยี่สิบเอ็ดหารด้วยอะไรแล้วได้เจ็ด ก็หารด้วยสามนั่นเอง เห็นไหมคะว่าถ้าทำถูกบนล่างจะได้เลขเดียวกันออกมานะคะ เอามาเติมนี่นะ ข้อที่หกค่ะ ห้าสิบหกส่วนด้วยยี่สิบแปดหารด้วยอะไรออกไปทั้งบนและล่างแล้วได้สองซึ่งสองเนี่ยตอนนี้อาจจะมองภาพยากใช่ไหม อาจจะมองไม่เหมือนเศษส่วนข้ออื่นๆเลย แต่เราก็ต้องรู้โดยอัตโนมัติว่าสองก็คือสองส่วนหนึ่งแล้วสังเกตเลขจากยี่สิบแปดหารด้วยอะไรแล้วได้หนึ่งอันนี้ง่ายมาก ยี่สิบแปดหารด้วยอะไรแล้วเหลือหนึ่งก็คือหารด้วยตัวมันเองนะคะยี่สิบแปดก็จะหารด้วยตัวมันเองแบบนี้ เราจะได้ตัวล่างมาก่อนนะคะตัวบนก็คือหารด้วยยี่สิบแปดตามด้วยลองเช็คนะคะเอาห้าสิบหกหารด้วยยี่สิบแปดได้สองจริงไหมโดยเอาสองไปคูณยี่สิบแปด ก็ได้ห้าสิบหกจริงๆนะคะ มาหากันต่อในข้อข้างล่างข้อข้างล่างนี้คือให้หาเศษส่วน ที่เท่ากับเศษส่วนที่กำหนดข้อละสามจำนวนหาเหมือนแบบฝึกหัด หกจุดหก เลย แต่ว่าเราจะใช้วิธีการหารเป็นหลักนะคะนี่นะเหมือนตัวนี้เลยนะคะแต่ว่าใช้การหารเป็นหลักอ้าวเรามาดูเลยจากเลขมากๆแบบนี้เราจะทำให้มันเป็นเลขที่จำนวนน้อยลงโดยใช้การหารเข้าไปนะคะ หารด้วยอะไร หารด้วยอะไร ง่ายที่สุด วิธีการหารที่ง่ายที่สุดสังเกตถ้าตัวเศษและตัวส่วนตั้งต้นเนี่ยเป็น จำนวนที่เป็นจำนวนคู่นะคะเป็นเลขคู่ เราก็เอาสองมาหารได้ทั้งบนและล่างเลยค่ะก็จะได้อะไรออกมา เศษห้าส่วน ส่วนอะไรเอ่ย ส่วนสิบนะคะแบบนี้นะได้จำนวนแรกมาละจำนวนที่สองค่ะ หารด้วยอะไรไป ลองสังเกตมันหารด้วยสามไม่ได้ถ้าเกิดมันเป็นเลขคู่แบบนี้นะ มันหารด้วยสามไม่ได้เลขสิบหารด้วยสามไม่ลงตัวเลขยี่สิบก็หารด้วยสามไม่ลงตัวเราก็ต้องเอาเลขอื่นที่หารได้นะคะ เอาเลขอื่น ง่ายๆเลย สังเกตเห็นไหมมันมีศูนย์ ศูนย์เหมือนกันหารด้วยสิบไป หรือดูง่ายๆว่ามีแม่สุดคูณแม่ไหนที่มีทั้งตัวบนและตัวล่างอยู่ในเป็นผลคูณของแม่สุดคูณแม่นั้น นะคะอันนี้ก็แม่สิบมีใช่ไหมคะ หารก็จะเหลือเศษหนึ่งส่วนสองถัดมาค่ะดูซิว่าแม่สุดคูณแม่อะไร ที่มีเลขสิบกับยี่สิบเป็นผลคูณในนั้นด้วย แม่อะไรคะ แม่ห้าใช่ไหมคะก็ใช้แม่ห้ามาหารวิธีง่ายๆคือถ้าใคร ท่องสูตรคูณคล่องนะคะก็จะรู้ได้เร็วขึ้นนี้หารกันเหลือ สองแล้วก็ ยี่สิบหารด้วยห้าเหลือสี่คำตอบเอามาเขียนเลยค่ะ เศษห้าส่วนสิบเป็นตัวแรกตัวที่สองเศษหนึ่งส่วนสองแล้วก็ตัวที่สามเศษสองส่วนสี่แบบนี้เองง่ายๆไม่ยากเลยข้อที่ข้อที่สองนะคะ อ่าแล้วก็สังเกตดูถ้าเป็นเลขคู่ก็เอา สองมาหารทั้งบนและล่างก่อนเลยนะคะ หารก็ จะเหลือเท่าไหร่ตัวบน หก นะคะ ตัวล่าง สอง สอง สี่ สอง หนึ่ง สอง ได้ หก ส่วนด้วย ยี่สิบเอ็ด นะคะ ตัวถัดมาค่ะ สิบสอง ส่วนด้วย สี่สิบสอง หารอะไรดี ที่มันมีผลผลคูณของแม่สุดคูณนั้นน่ะ เป็นเลข สิบสอง กับ สี่สิบสอง อยู่ในนั้นด้วย ก็คือ แม่หกนะคะ แม่หกได้ ถ้าใครท่องแม่หกคล่องเนี่ยก็ได้แน่นอนนะคะ หารกันเหลือ สอง นะคะ สิบสอง หารด้วย หก เหลือ สอง เพราะว่า หก คูณ สอง แล้วได้ สิบสอง นะคะ ถัดมาค่ะ สี่สิบสอง หารด้วย หก ก็ได้ เจ็ด นะคะ เพราะ หก คูณกับ เจ็ด ได้ สี่สิบสอง นะคะ ตัวที่สาม หารด้วยอะไรดี ให้มัน หารได้ นะคะ หรือดูแม่สุดคูณว่ามีแม่สุดคูณแม่ไหนที่ มี สิบสอง กับ สี่สิบสอง อยู่ในนั้น นอกจากแม่สองกับแม่หก หารด้วยอะไรดี หารด้วย เท่าไหร่คะ สาม ใช่ไหม หารด้วย สาม ได้นะคะ หารด้วย สาม ได้ ตัวบน จะหารแล้วได้ สี่ นะคะ เพราะว่า สาม คูณ สี่ แล้วได้ สิบสอง นะคะ สี่สิบสอง หาร หารด้วย สาม ได้เท่าไหร่คะ สิบสี่ นะคะ ถ้าเราไม่แน่ใจท่องไม่เป็นต้องตั้งหารนะคะ เอาคำตอบมาเขียนเลยค่ะ เศษหกส่วนด้วย ยี่สิบเอ็ด ตัวที่สองนะคะ เศษสองส่วนเจ็ด แล้วก็ตัวที่สาม เศษสี่ส่วนด้วย สิบสี่ นั่นเองค่ะ ต่อเลยเนาะ ข้อที่สามนะคะ เขียนเลย หารด้วยอะไรออกไปดี ถ้าเป็น ตัวตัวบนเป็นเลขคี่ตัวล่างเป็นเลขคู่อย่างเงี้ย หารด้วยสองไม่ได้แน่นอนนะคะ บอกไว้เลย หารด้วยสองไม่ได้ ต้องเป็นเลขอื่น หารด้วยอะไรคะ สุดคูณแม่ไหนที่มี ยี่สิบเจ็ด แล้วก็มี สามสิบหก แม่สาม ใช่ไหม แม่สามนะคะ หารกันก็จะเหลือเท่าไหร่ เก้า นะคะ เพราะว่า สาม กับ เก้า คูณกันได้ ยี่สิบเจ็ด หารตัวล่างก็จะเหลือ สิบสอง ได้เศษ เก้า ส่วน สิบสอง ถัดมาค่ะ ตัวหาจำนวนถัดมาค่ะ จำนวนถัดไปก็จะเป็น ยี่สิบเจ็ด ส่วนด้วย สามสิบหก หารด้วยอะไร ที่มันมีแม่สุดคูณแม่ไหนที่มี ยี่สิบเจ็ด และ สามสิบหก เป็นผลคูณอยู่ในนั้น แม่อะไรคะ แม่เก้านั่นเองอ่ะ หารแม่หารด้วยแม่เก้าไปก็จะได้เท่าไหร่คะ เศษสามส่วนด้วย สามสิบหก หารด้วย เก้า เก้า สี่ เป็น สามสิบหก เศษสามส่วนสี่ ถัดมาค่ะ มีไหม หาเลขอะไรได้อีกไหมที่มาหารแล้วลงตัวได้บ้าง ถ้าไม่เจอนะคะ ถ้าหาแล้วก็หายากใช้คูณเลยค่ะ ง่ายสุด ใช้คูณได้นะคะ ใช้คูณก็ได้เนาะ คูณอาจจะง่ายกว่าหารนะคะ คูณด้วยสองแล้วกัน ครูฝ้ายคูณด้วยสองเข้าไป ได้ผลคูณออกมาเป็นเท่าไหร่คะ ตัวบน เจ็ด สอง สิบสี่ ทดหนึ่งนะคะ สอง สอง สี่ บวกตัวทดหนึ่งเป็นห้า ได้ห้าสิบสี่ ส่วนด้วย หก สอง สิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง สามกับสองคูณกันได้หก บวกตัวทดหนึ่งเป็นเจ็ด จะได้ห้าสิบสี่ ส่วนด้วยเจ็ดสิบสองนะคะ ตัวแรก เศษเก้าส่วนสิบสอง ตัวที่สอง เศษสามส่วนสี่ แล้วก็ตัวที่สาม เศษห้าสิบสี่ ส่วนด้วยเจ็ดสิบสอง ซึ่งขึ้นอยู่กับเราจะเอาเลขมาคูณ เอาเลขมา เอาเลขมาหารนะคะ มองเห็นชัดเจนเนาะ มาต่อกันในข้อที่สี่เลยค่ะ เศษสามสิบห้า ส่วนด้วยหนึ่งร้อยสี่สิบ อ่ะ เขียนไว้รอเลยก็ได้นะคะ เศษสามสิบห้านะคะ ส่วนด้วยหนึ่งร้อยสี่สิบ แบ่งไว้ เดี๋ยวพื้นที่ไม่พอ อ่ะหารด้วยอะไรไปดี หารด้วยอะไรที่ได้ทั้งบนและล่าง ถ้าเจอนะคะ ตัวเลขที่ลงท้ายด้วยห้ากับลงท้ายด้วยศูนย์ สามารถใช้แม่ห้ามาหารได้นะคะ เด็กๆ แบบนี้เลย สามสิบห้า หารด้วยห้าก็จะเหลือเจ็ดนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบ หารด้วยห้า ได้เท่าไหร่เอ่ย ถ้าไม่ได้ก็ไปตั้งหารนะคะ ต้องตั้งหาร แต่ถ้าได้ทำไปเลย ห้า สอง เป็นสิบนะคะ เหลือเศษสี่กับศูนย์เป็นสี่สิบ ห้า แปด สี่สิบนะคะ ได้เศษเจ็ดส่วนด้วยยี่สิบแปดนะคะ เอาหารด้วยอะไรต่อ นอกจากห้าแล้ว สังเกตตัวเลขสิ สามสิบห้า แล้วก็หนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับเจ็ด เพราะฉะนั้นเอาเจ็ดมาหารได้นะคะ สามสิบห้า หารด้วยเจ็ดเหลือห้านะคะ แล้วก็หนึ่งร้อยสี่สิบ หารด้วยเจ็ดก็ได้ยี่สิบนั่นเอง อ่ะ ต่อเลยนะคะ สามสิบห้า แล้วก็ส่วนหนึ่งร้อยสี่สิบ หารด้วยอะไรออกไปดี ในเมื่อหารด้วยเจ็ดได้ หารด้วยห้าได้นะคะ ก็หารด้วยสามสิบห้าได้เช่นกัน อาจจะเป็นเลข เอาเลขมาเยอะไม่เป็นไร แต่ว่าสุดท้ายแล้วพอคำตอบมา ยิ่งหารด้วยตัวเลขที่มากเท่าไหร่ ผลออกมานะคะ จะมีค่าน้อย อย่างเช่นนี่นะเห็นไหม สามสิบห้า หารด้วยสามสิบห้า หารตัวมันเองเหลือหนึ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบ หารด้วยสามสิบห้า ก็หมายความว่าเอาสามสิบห้า คูณกับอะไรแล้วได้หนึ่งร้อยสี่สิบนะคะ ก็คือเอาคูณกับเท่าไหร่คะ ใช่สี่ไหมลองเช็คคำตอบ สามสิบห้าคูณกับสี่ดูซิว่าใช่หนึ่งร้อยสี่สิบหรือเปล่าใช่ใช่ไหมคะนะคะห้า สี่ ยี่สิบใส่ศูนย์ทดสอง สี่ สามสิบสองบวกตัวทดสองเป็นสิบสี่ก็ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบพอดีเลยนะคะหยิบมาตอบ เศษเจ็ดส่วนด้วยยี่สิบแปดตัวแรกตัวถัดมาเศษห้าส่วนยี่สิบแล้วก็เศษหนึ่งส่วนสี่นะคะเรียบร้อยแล้วจบแล้วสำหรับคลิป แบบฝึกหัด หกจุดเจ็ด นะคะเป็นเรื่องของการหาเศษส่วนที่เท่ากับเศษส่วนที่กำหนดค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาต่อในแบบฝึกหัด หกจุดแปด กันนะคะสวัสดีค่ะ